สวัสดีครับ วันนี้ปลากัดปากช่องจะพามาดู การปล่อยไรแดงลงน้ำเขียวนะครับ ตรงนี้สำคัญยังไง เราต้องมาพิจารณาดูก่อนนะครับว่า น้ำเขียวของเราเนี่ยเขียวได้ที่หรือยังแล้วก็แอมโมเนียในน้ำหมดหรือยังนะครับ เพื่อที่จะปล่อยไรลงไปแล้วเนี่ยไม่เกิดปัญหาไรตายนั่นเองครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจะใช้วิธีอยู่2อย่างร่วมกันนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ย เราดมน้ำนะครับ หลังจากตากแดดไปแล้ว 4-5 วัน เราดมน้ำดูนะครับ แล้วก็เจือจางน้ำสะอาดลงไปนะครับผม จากวิธีนี้นะครับ บางครั้งปล่อยไรลงไปเนี่ยก็มีตายบ้าง มีบูมบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะให้ เวลาที่ผมปล่อยไรลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีข้อผิดพลาดก็คือไรเราไม่ตายนั่นเองครับ ผมก็ใช้ตัวไรแดงเองนี่แหละครับ เป็นตัวชี้วัดคุณภาพน้ำนะครับ อันนี้ก็คือน้ำเขียวที่ตากแดด มาได้4วันแล้วนะครับ แล้วผมดมดูเนี่ยกลิ่นแอมโมเนียหายไปนะครับ เหลือแต่กลิ่น เน่าเล็กน้อยของอามินะครับ ซึ่งตัวกลิ่นเน่าเนี้ยครับ เราไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า มันเป็นกลิ่นของจุลินทรีย์ครับ แบคทีเรียที่เจริญเติบโตอยู่ในน้ำนะครับ อันนี้ไรแดงเขาก็สามารถกินได้นะครับ ทีนี้ตัวชี้วัดที่ผมพูดก็คือตัวไรแดงเอง ให้เราทำการตักไรแดงมาสักนิดนึงนะครับ นี่ นิดเดียวนะครับ แล้วลองปล่อยลงไปนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงครับ ประมาณเที่ยงนะ ผมปล่อยไปแค่นี้นิดเดียว เดี๋ยวตอนเย็นผมจะมาส่องดูอีกรอบนะครับ ว่า ไรแดงเนี่ยเขาตายไหม นะครับ ถ้าตายผมจะตากแดดเพิ่มไปอีกวันหรือ2วันนะครับ แล้วก็ลองเทสใหม่ โดยการปล่อยไรแดง ทีละหน่อยครับ ถ้า ปล่อยไปแล้วเขาอยู่ได้นะครับ ไม่ตายเนี่ย เย็นเนี้ยผมก็จะเอาไรแดงประมาณ1ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนโต๊ะนะครับ ปล่อยลงไปเต็มที่เลย นะครับ และหลังจากนี้เนี่ย ประมาณ2หรือ3วันเราก็จะได้เก็บเกี่ยวไรแดงกันนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามาฝากเพื่อนๆ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ